สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องดุลเมืองขอน Channel นะครับ วันนี้ เรามา ดูเชฟทำ ผักสวนครัวนะครับ แกกำลัง ตัดกิ่งเก่าออกนะครับที่มัน หมดสภาพหมดอายุละ แล้วก็จะปลูกใหม่นะครับ เอากิ่งเก่าออก ปลูกใหม่ เชฟเขาจะปลูกใหม่นะครับ กำลังตัดกิ่งที่มันแห้งเสีย เก่าออก อยู่ตรง เจลา ตลาดพระเขาเอาบัวสีบัวอะไรมาขายเต็มเลย
เอา เจ้าก็ผ่านนะ
วันจันทร์
จานก็ยังมีบอลสีด้วยเหรอ
มีเขาเอามาขายตรง ตลาดพระเห็นไหม ตรงฟุตบาทตรงข้างหน้าตลาดพระแหละ ไม่รู้สิมันมีทุกวันหรือมั้ง
ไม่รู้ว่า จันบอกวันอะไร
ครับ เชฟก็แกก็ ครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ ถั่วพูนะครับฝั่งนี้ ก็จะเป็นถั่วพู ถั่วพู ครับมาฟังกันเลยครับใครถูกหวยถูกรวยเบอร์บ้าง
เออใครถูกกินว่ามา
ใครถูกกินก็บอกมานะครับงวดนี้โหนะครับ
ใครถูกหวยก็เฮงเฮงปังปัง
ใครถูกหวยก็ดีใจด้วย
กินก็
ถูกกินก็
ยังมีโอกาสแล้วจะแก้ตัวนะ
ยังมีโอกาส
ใช่ไหม
งวดหน้านะครับ แก้ตัวกันต่อไป
ใช่ใช่ โอกาสหน้าจะได้ตัวได้อยู่
ฝนก็ตกชุ่มฉ่ำนะครับ
เอาตามบรรยากาศสนามกอล์ฟ
อากาศเย็นๆสบายฝนตก
ตกสบาย
สบายสบายนะครับ
ตกสบาย อากาศเย็นๆนะ ถ่ายแล้วไปถ่ายไปเรื่อย
อากาศเย็นๆนะครับสวัสดีครับ
อากาศเย็นๆสบายสบาย โอ้ เช่าทำไมเป็นเช่าสิ
อากาศเย็นๆ
แล้วจะ
ถูกกันทุกคนครับถูกหวยกิน <laughs>
เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดา
แล้วก็มาดูวิวทิวทัศน์นะครับ คลายเครียด
ใช่
หลังหวยออกนะครับ
โอเคดีมากดีมากเลย
ดูรีวิวดูวิวธรรมชาติ
มาเยี่ยมดูบรรยากาศสวยๆรีวิวสนามกอล์ฟ
แบบ รีวิวภูเขา
รีวิวสนามรีวิวภูเขา
หลังฝนตกนะครับ หลังฝนตกเสร็จแล้วก็มาดูสวยงามๆนะครับ เพิ่มแสงก็ได้นะครับเพิ่มแสงสี แสงมันเจิดจ้าไปนะครับ เราขอแสงธรรมชาติ แสงปกติ ปกติปกตินะครับ ชม ผักสวนครัวนะครับผักสวนครัวรั้วกินได้ ก็เอาตีลาคันว่าอายผู้ให้โพด อุมาใส่อายโลด สิบ่โกรธให้เจ้าพ่อหน่อย มาดูฝักผัก แตงกวา แตงกวาแตงร้าน ทำไมมันถึงกลัวแตงกวา เพราะว่า มัน กลัวฝนกลัวน้ำ กำลังออกลูกออกผลโอ้โห งามเลยเชฟเนี่ย ลูกเริ่มเลยแต่เก็บไปกินได้แล้วเนี่ย เก็บไปแก้มเหล้าอะไรเนี่ย เด็ดไปเลยเนี่ย เก็บไปแก้มเหล้าแก้มเหล้า เด็ดเลยนะ ครับมาดู ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ยนั่น จรวดไอพ่น พ่นแสงพ่น
นี่เงินเข้า
ควันนะครับ
16,000ให้ยืม1,000แต่นะให้ยืมจริงให้พัน
ดูไอพ่นดูไอพ่น
ให้เดี๋ยว
ดูมนุษย์ต่างดาวนะครับ ไปแล้ว
เฮ้ยมาทำไมเนี่ย
ดูครับ เจ้าเดอะด็อก ฮัลโหลทำอะไร ฮะ ทำอะไรครับ มาแล้วตัวสองตัวแล้ว go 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 ไปเลย go go ออกไปแล้วครับ เจ้าด็อก